CG อ่ะกับเราอ่ะ
ขวา
มันเอาคอนเหรอวะ ไม่ลงได้แค่ท่อนไม้อันนี้วะ
โอ้
วิ่งดิ่งเข้าเมืองเลยไหมพี่หรือไม่ลง
ใช่
โห
ขวาโอเค
เองดิ่งเข้าเมืองเลยก็ได้ มันลงฝั่งคอนน่ะ
ผมฉีกซ้ายไปริมน้ำนะ
โอเค
เปลี่ยนได้ ปืนบอม
โอ้โห
มันถึงไหมเนี่ย
คนปะ
มันถึงด้านบนพี่มันถึงด้านบน
ไอ้เฮียมันถึงข้างบนตัวหนึ่งอ่ะ
ถึงด้านบนถึงด้านบน
ปิโป้ต้องเอาปืนมาโคบหัวให้พี่หน่อย
หายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมันวิ่งไปดักแล้ว
อยู่บนหัวพี่เลยปิโป้มีปืนยังปิ
โอ้ย
ได้ได้ได้
โป้
มันมีปืนมันมีปืน
ผมจะถึงแล้ว ผมวิ่งจะถึงป้อมละ
ต่อยเลยเนาะ ปิโป้เร็ว
เฮ้ยโดน RPG พี่โดน
แต่ไม่ได้
ดาวดาว
RPG
สวย
ดาวดาวดาวพี่ดาวดาวแล้ว
พี่สวย
อยู่ไหนอีกอะ
กูซ้ำให้กูซ้ำให้
อยู่ขวาบ้านอยู่บ้านขวาสามตัว
โอ้ยที่แม่งมึงซ้ำตัวเองจะตายเฮีย
มัน
<laughs> กดผิด เดี๋ยวกูดักให้ฝั่งเนี้ย
ผมขึ้นเคนดูกันนะ
พยายามคุมในโกดังไว้อย่าให้มันเข้ามาชุบตู้อ่ะ
อยู่แถบขวาแถบลงรถใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อยู่แถบสองตรงนี้
ปืนไม่มีเลยวะวิ่งถึงบ้านเหลืองไหมเนี่ย
เนี่ยมันยิงอยู่เห็นปะตรงลงรถอะ
ไปอยู่ขอนไม้แล้วตัวหนึ่งพี่
โอเค
ลงก่อนมันยิง
กระจายกระจายกัน
เอซีอะ
พี่ไปหายาแป๊บ
เนี่ยมันอยู่ขอบไม้นะพี่
ยิง mark ได้ปะ
ผมมาให้ นี่ขอบนี้
พบศัตรูแล้ว
หลังโกดังขึ้นรถตัวหนึ่งว่ะ
ว่า ขี่รถไม่ขี่รถหน้าโกดัง
ไปตรงนั้น
มันขับมาชุบตู้มันขับมาชุบตู้
เฮ้ย
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
131 คารถพี่131คารถนะเล่นได้นะผมยิงไปแล้ว
ที่เข้ามาข้างในด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ย 135
ไอ้ดิยิงได้ปะดิยิงจากฝั่ง
พี่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ตาม
ข้างหน้าหน่อย
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อยู่ตามอยู่
สวย
ดาวหนึ่งแล้ว
สวยข้างในโดนเข้าหัวไปอีก 150 นะ
เหลือตู้ตัวหนึ่งแล้วก็ซ้ายตัวหนึ่งอ่ะ เออดิมึงต้องยิงตู้ก่อนดิ
มีบอลนะผม
ดาวอีกหนึ่งพี่ดาวอีกหนึ่ง
แล้วมันชิดตัวนึง
สวยเหลือตู้ตัวเดียวตู้ตัวเดียวตู้ตัวเดียว
สวย
ตู้61พี่ตู้61แล้ว
ดาวดาวเหลือตัวลอยเหลือตัวลอย
ดาวดาวดาว
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเฮียตัวลอยอ่ะ
มีปืนห่อ
บึ้มบ้ามซัมเบ้
บึมบัมซัมเบ
ไม่มีเอซีนะพี่ศพเนี้ย
้
เหลือ 400อ่ะ
เอาเลยน้องเอาเลยเอาเลย
นี่เหรียญ2,100แล้วมั้ย
เฮ้ยมีคนไหลเข้ามาเด็ด
ไหน
ข้างหลังกูดัง
พบศัตรูแล้ว
นี่ที่กู mark เลยต้องเหลี่ยมอ่ะต้องเหลี่ยมบันไดอ่ะ
โอเค
พบศัตรู
เยอะไหมพี่
กูแลก
แล้ว
ผมไม่
ของก่อน
ข้างหลังอ่ะ พี่เห็นตัวเดียว
เป็นมุมอ่ะ
ตัวทองมาเลยอ่ะน่าจะตี้ใหม่นะกู
กูขับรถเล่นให้ ขึ้นรถกับกูคนหนึ่งได้ปะ
หน้าเมืองฝั่งริมน้ำเนี่ยแต่แม่งโอเคพี่
เล่นเล่นมาเล่น
ไปเช็คอยู่
ผมไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวกูเปิดดูให้อีก
ในนั่งแอบในขอนไม้มั้งไม่เห็น เนี่ย
เนี่ยมีเท้า
เนี่ย
มี
ขึ้นอ่ะ
หนึ่งตัวเนี่ยเห็นปะ
ตีขึ้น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 
อ๋อเจอแล้วขอบบันไดขอบบันได
หนึ่งตัวเนี่ย
ลง
ลงเลยเนาะ
ปิดละเฮ้ยเล็งหัวผมเล็งหัว
เฮ้ย มีรถมาเติมนะพี่มีรถมาเติม
เอ้ยมาหน่อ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 ย
มีรถมาเติมอีกนะ
ไปชุบน้องมันก่อน
เฮ้ย
มาแล้ว
รถจอดนะพี่รถจอด
จากซ้ายมีวอลมีวอล
กองไม้อ่ะ
Thanks.
เดี๋ยวกองไฟให้
มันน่าจะทีมรอพี่เด็ด
เฮ้ย 137คารถพี่137คารถแล้วตัวเนี้ย ดาวคารถดาว
ปิดตัวหน้าก่อนปะพี่เด็ดซ้อนอยู่
ดาวดาวคารถดาวคารถดาว
มา ตามพี่มา
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ ปาดเด้อ จะดาวจะดาว
ดาวน้องดาว
สวย
น่าจะมาแค่สองตัวนี่แหละ
ลองดูก่อน
เทมมะ
เออน่าจะ
จะมาแจม
เต็นท์บวกกันเต็นท์
เฮ้ยติดฝั่งนู้นเลยบวกกันอยู่เดบวกกันอยู่
บวกนัวเลยนัวเลย
เอ้ยเอาดิเจมดิเจมดิ
นัวเลยนัวเลย
เตรียมเนินซ้ายเนินซ้ายเนินซ้ายเนิน
ไม่ต้องรีบนะเว้ยเจม
เออ
ซ้ายเนินซ้าย
ไกลๆนะ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เนินซ้ายเนินซ้ายยิงฟรี
ให้มันดาวอยู่ดาวอยู่
สองตัว
สองได้ตัวหนึ่งละ
Kill.
ผมนั่งจอให้พี่เดชจอให้จอให้จอให้
ไหลมาให้กูไหลมาให้ ไม่รีบกูไม่รีบ
จอให้จอให้จอให้ เนี่ยจุดส้มอ่ะจอให้อยู่
พี่ยิงปืนบอมให้อยู่จุดส้มอ่ะ
โอ้ยสามตัวเลยจอเลยจอเลย
จอเลยจอเลยจอเลย
กูค้ำให้อยู่จอมาจอ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
สวยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มาจอมา
ไม่จะตายสองพี่จะตายสอง90แล้วในเต็นท์อ่ะ
พี่จอไปจอไป
จอให้อยู่จอให้อยู่
90
ยิง RPG เข้าเต็นท์อยู่
นี่มาเล่นฝั่งซ้ายเต็นท์มา
ไม่รู้
มันน่าจะเหลือน้อยแล้วฝั่งเนี้ย
อยู่ในเต็นท์ตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็น่าจะหลังเต็นท์ตัวหนึ่งนะพี่ถ้ามัน
ไอ้เนี่ยตัวเดียวไอ้สองตัว
เฮ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวดาวดาว
พี่ วิ่งไปเติมตัวนึงนะ
เฮ้ยสามเลยสามเลยมีตัวเนิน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 ตัวหนึ่ง
เฮ้ย 123 123
ยิงไม่ได้ป่ะ
เนินตัวหนึ่งเนินตัวหนึ่ง
ปาดได้เนี่ย
ตัวเนี้ยเจ็บมากเลยพี่123 63มาตัวเนี้ยน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าพี่โอ้โดนไปเดียวเฮ้ยหลังเข้าระวังสองตัวเลยอยู่หลัง
โอ้ยตามไม่ได้ป่ะ เดินได้เดิน
หมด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 
หมดหมดหมด
หมด
Kill.
หมดเลยใช่ปะ
สวยกูมีกองไฟอยู่
เดี๋ยวทำไปทำไปชุบชุบชุบ
บุมบ้าม
ของหมดดีแล้วไม่มีอะไรเลย
ผมบาเลตผมอย่างเบาเลย
เบาจริง
โอ้ย
ยี่สองสอง
ยิง
ยา
กูนัดละ
หนึ่งรอก็ไม่ละ40เอง
ปั๊มยา
ไอ้เหี้ยเบาจัด เดี๋ยวต้อง
ไม่เหมือนได้ยินเสียงมาซ้ายผมตัวหนึ่งเลย
สองตัวเลยพี่ข้างบนอ่ะเล็งผมอยู่
ข้างล่างเหรอ
อยู่ด้านบนนี่หว่ายังไม่ลง
ข้างบนสองเลยนะข้างบนสองเลยนะอยู่หน้าผมเนี่ยสองตัวเลย
โอเค เรามุดรูกลางนี้ขึ้นไปจะได้ยิงปะ
พื้นที่นี่
มีสไนตัวหนึ่งอ่ะพี่
คิดว่าไงอ่ะ
ไว้หลังมาวะเนี่ย
เฮ้ยหลังมาว่ะ
ผมบนหัวผมเอ้ยมันชิดผมตัวหนึ่งพี่ขวาสามตัวเลยด้าน
ไหน
โอเคเห็นแล้ว
ล่างด้านล่างออกมาแล้วออกมาแล้ว
ที่ใหม่เหรอวะ
พี่กดได้อยู่พี่กดได้อยู่
ข้างบนยังมีไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยเจ็บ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 สามตัวเลยเล่น
มี
แล้วเนี่ย
หรือมันโดดลงวะ
ลงแล้วนะผมลงแล้วนะ
อ้อมขวาให้พี่เดชอ้อมขวาให้แป๊บนึง
โอเคเนาะ
จะโดนดักหน้าป่าวะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่น่าโดนนะ
ไปโดนขวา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 เข้าหลังเรา ตัวนึงตัวนึง
กูดักหน้าให้อยู่กูดักข้างหน้าให้อยู่เล่นเล่นเลย
ตรงกล่องนี้ใช่ปะ
เฮ้ยขวานอกตัวหนึ่งนะ
ขวานอกขวานอก
โป้เองยิงมันได้ปะขวานอกอะ
ยิงไม่ได้พี่มันไม่มีวอล
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวนี้มีตัวเดียวมา
ยิง
ตรงไหนวะ
เข้าเลยเนี่ย ปาดผมพี่ปาดผมเจ็บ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 สวย
ดาวดาวดาวเนาะ
สวย
กูกดข้างหน้าอยู่ มันกดโดนใส่กู
ใครมียาแบ่งผมปะ
ไอ้นี่ที่ข้างบนลงมาใช่ปะ
แต่มันไหลมาหน่อย
ไอ้มาถมกูมา
เดี๋ยว
ผมไม่มียา
ถมกูมาถมกูมาถมกู
ยาทิ้งยาละทิ้งยาละ
ถมกูเพื่อน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่พี่
ไอ้ที่ถอยออกมาได้ปะ
โอ้ไม่ทันว่ะ
โอ้ยดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ออกมาได้แค่นี้ว่ะ
สวย
ดาวหนึ่งนะขวามือดาวนะ
อยู่ตรงไอ้วอลกูสองตัวไอ้วอลขาวอ่ะ
โอ้สองตัวดีกว่าโอ้ไม่มียาเอ้ยไม่มีไอ้วอล
ชุบกันอยู่
เฮ้ยพี่ปัดผีดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลือซ้ายตัวเดียว
สวยแล้วหลัง
กันอยู่นะ
เดียวพี่
ลุกแล้วนะพี่ขวาลุกแล้วนะ
ดาวดาวดาว
ดูได้พี่
ขึ้นมา
สวยชุบน้องได้ชุบน้องได้
เฮ้ยมัน
ไปอีกตัวนะไปอีกตัวนะไปอีกตัวนะ
ซ้ายซ้ายซ้ายระวังมันดักระวังมันป่าดพี่
มันไปอีกตัวนะ
โอเคโอเค
มันไม่เล่นว่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เหลือตัวเดียว
รอมันปาดเลยยังไงเราสองกระบอกอะได้เปรียบ
ผมวิ่งเล่นอยู่เนี่ย
อยู่หลังตัวหนึ่งอ่ะพี่สไนอ่ะ
มันป่าพี่เด็ด
เล่นมา
โอ้โหโดนรูดหัววะ
สวย โอ้ยเฮียแม่งเอากูนึกว่ามัน
สไนดาวสไนดาว
ตัวเดียว
โหดเลย
ดาวไอ้สัส
1-1
หนึ่งหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
นั่งวงได้ปะ
เอ็งถอยไปชุบวงได้นะเอ็งถอยไปนั่งวงดีกว่า
มันได้เสียเวลาวิ่งไปดึงเพื่อนอ่ะ
เหลือ1-1แล้วมันตายไปละไอ้ตัวเมื่อกี้
สไนสไนมันไม่ตายที่ผมยิงดาวอย่างเยอะเลย
มันละมันดึงมันดึงมันดึง ไปกดตายเดี๋ยวจะได้ชุบไว้
มันชุบได้เหรอวะ มันชุบได้หรือว่าเหลือ 1-1 วะเลน
ได้พี่ไม่น่าทันหรอก ไม่ชุบได้พี่ชุบได้
ชุบได้พี่มันชุบได้มันชุบได้มันชุบได้ที่มันมีโอกาสวิ่งมาเนี่ย
โอเค
น่าจะสองตัว
สองตัว
มันจะวิ่งมาทันเปล่าวะพี่
มันวิ่ง
ไม่น่า
ทัน
มา
ทันหรอกมั้ง
ทัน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 ถ้ามันวิ่งอ่ะแต่ว่าถ้ามันไม่วิ่งก็เนี่ยไม่ทัน
ทันนะ
มาแล้ว
เอ็งรอยิงเลยน่ะเข้ารูมาแล้วน่ะเออรอยิงเลย
รอรถกัน
ว่ามันไม่น่าจะมีไอ้อะ
มึงอย่าไปวัดอ่ะโอ้โหหลังมาเฮียโอ้โหจบ
ไอ้หลังมาโอ้โห
โอ้โห
จัดไอ้สัตว์
สัตว์ จบเลยอย่างนี้
ที่ใหม่
ไอ้เฮียดับฝันจัดเลยไอ้เฮียไม่
โอ้
สอง
ดับ
งั้นขึ้นนะเมื่อกี้
ที่
ดับความหวังจัดอ่ะ
เออ มันไม่มีไอ้วอลแล้วไอ้เหี้ย
ส่วนถ้าเมื่อกี้หลังไม่มา มันไม่เล่นนั่นน่ะเมื่อกี้
เหี้ยแม่งออกมาหากูอ่ะกูยิงมันไปละ
ไหน ใช่เหรอ
หน้าเลยหน้าเลยเออหน้าต้นไม้
ไปตรงนั้น
กูยิง
มันไป
หน้ากูเลย
ฟรีปะ
หาพี่ใช่ปะ
พบศัตรูแล้ว
พี่ขึ้นมาดาวหนึ่ง
ระเบิดอยู่
ใช่
ปาระเบิดอยู่
มันน่าอยู่ในโกดังนะโป้เดินขึ้นมาเลย
โอ้ยเหี้ยโดนเม็ดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ได้ ผมเดินอยู่นะ
อ๋ออยู่ต้นไม้เหรอ
ไอ้ตัวจุดอ่ะเออที่กูมา
เฮ้ยมันชิดผมตัวหนึ่งปะเนี่ยเสียงสั่นอ่ะชิดผมตัวหนึ่งบนหัวออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ้าวเฮียทำไมมัน3-4 ตัวเลยวะ คนหนึ่งนะพี่พันยาก่อนนะโป้ช่วยเพื่อนหน่อย
พี่กำลัง ผมไม่มีปืนไกลเลย
ชั้นสองบ้านผมอะตัวหนึ่งอะ
อุ้ย
โอ้ชูพี่ได้
นี่หว่า
อยู่บ้านผมตัวหนึ่งนะ
สวยน้อง
โอเคเนาะ
ดูบินลงไปดูบินลงไป
ชั้นสามอะ ชั้นสองอะลงมาชั้นสองละ เลยตัวเดียว
ไอ้ต้นไม้วิ่งลงแล้วอ่ะ
อ๋อไอ้เฮียนั่นก็ลงต้นไม้ละโป้อ้อมซ้ายได้เอ็งยิงต้นไม้ฟรีอะน้อง
ต้นไม้วิ่งลงนะ ผมวิ่งมาทันละ
มันชิดบ้านละ
อยู่บนบ้านผมตัวหนึ่ง
78 78
เอาจะยิงให้จะยิงให้แป๊บนึง
เฮ้ยดาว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 
สวยสวยสวย
ไว้นะ
บนบ้านไม่ต้องรีบนะพี่มีปืนบอม
อยู่ชั้นสอง โอเคโอเคโอเค
ทำได้นะ
ชั้นสองพี่มันยืนเนี่ยอยู่แต่ต้องจุดอะ
ไอ้บนบ้านจะตีพี่ บ้านจะตีนะ
โดน 90 90เล่นเลยน้องมา
มันจะโดดนะเนี่ยเดี๋ยวล็อกอยู่ดาวดาวดาวตายเลยตายเลย
สวยน้อง
สวยเหี้ย